รอบชิงชนะเลิศครับที่แข่งขันกันในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็คู่นี้ครับเป็นประเภท ทีมชายนะครับเป็นการพบกันระหว่าง ทาง ทิวเจริญอักษรนะครับในชุดเขียวนะครับพบกับทางราชบุรี SB Tiger นะครับในชุดลายเสือนี่นะครับ
ครับก็เป็นการฟาวล์ของคนนี้นะฮะ กาเบรียลนะฮะ
ครับ ครึ่งแรกนี่เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เป็น quarter ที่4นะครับครึ่งที่3ครับทานโทษ ปะทะกันล้มลงไปครับ อภัยพงศ์ ส่อง3คะแนนนะครับแต่ว่าลูกนี้เนี่ยไม่ลงนะครับ เอาแวการ่าครับ เก๋ามากครับ นักบาสเกตบอลฟิลิปปินส์จ่ายในให้กาเบรียลลูกนี้แม่ เป็น attacking foul ครับ offensive foul นะครับ
เป็นการฟาวล์ครั้งที่3แล้วนะครับกาเบรียลต้องระวังครับเพราะเหลือแค่2ครั้งเท่านั้นเอง ฟาวล์ติดกัน2ครั้งเลยเมื่อสักครู่นี้เสียหายนะครับ
บางทีไปเจตนาที่จะแม่ กระแทกคู่ต่อสู้จ่ายในมาลูกนี้ จะพลิก <laughs> โดนล็อก ชนกองไปแล้วครับลุกอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ไม่ทันนะครับ
มีการ ปะทะกันนะฮะ
ครับ ก็ในตอนนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนเอาแกรเบียลออกครับเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าถ้าทำฟาวล์บ่อยๆแล้วนี่อาจจะ ป๊อกง่ายๆครับป๊อกเร็วไปหน่อยก็ไม่ได้ครับ
ครับ
ทีมในตอนนี้ยังถือว่ายังทำคะแนนไม่ห่างนะครับ
ถือเป็นกำลังสำคัญเลยนะฮะกาเบรียลในการทำแต้ม
ฟิลิป fadeaway ลูกนี้แต่ว่าไม่ได้ครับ แล้วก็จ่ายขึ้นมาแม่ลูกนี้จ่ายในครับครูซไม่ไหวครับลูกนี้
ใจเรียดเกินไปนะฮะทำให้การ ได้บอลนี้ จับบอลนี้ยาก
กับผู้เล่นตัวสูงนะครับต้องก้มลงมาเพื่อจะเล่นบอลเนี่ยไม่ง่ายนะฮะ ระดับ180กว่า190กว่าเนี่ยต้องก้มมาเล่นบอลเนี่ยบางทีมันเล่นยากมากไม่เหมือนกับเนี่ยครับแวกาล่าเนี่ยตัวนิดเดียวครับแต่คล่องมาก
ครับ
แต่เข้าไปยังไงครับไม่ได้ ออกบอลมาให้กับฟิลิปอ้าวพลาดแล้วเสร็จเลยครับ
จะ steal กลับไปนะคะ
โชว์หน่อยครับโซรส
และเป็น2คะแนนโดยหมายเลข 77
เอาเลยครับเอา 2คะแนนมาแล้วครับในตอนนี้28-41ครับ ไปเสียบอลง่ายไปหน่อยนะครับ เบการ่ามีโสรสไล่บีบอยู่นะครับเบการ่าหนีไปได้ครับลูกนี้จ่ายขึ้นมาแล้วก็จะขึ้นเองมาไม่ถึง
rebound บอลกลับมานะคะและชูนะคะ 2 คะแนนโดยหมายเลข10
เอาบอลมาได้ลูกนี้เอาลงจนได้ครับทำได้สวยมาก นพพรแสงทองครับ
ครับ ก็ back shoot ลงไปนะฮะ2คะแนนสวยงามมากนะครับ
โสรสบอกว่าให้เพื่อนขยับมาตรงพื้นที่ว่างหน่อยจ่ายเอาละครับจะพลิกขึ้นมา เจอฟิลิปอย่างเงี้ยนะครับจนทำให้บางทีเนี่ย
rebound บอลโดยหมายเลข10ค่ะ
บังจนทำให้เสียสมาธิไป เอาบอลมาได้ครับ เบการ่าจ่าย มาที่ดรงพันธ์จ่ายในครับ ลูกนี้ ขึ้นมาแต่ว่าแม่
ไปนะคะ rebound บอลกลับขึ้นไปค่ะราชบุรี
พลาดไปนิดหนึ่งครับนพพร
SB Tiger
อภัยพงศ์
จ่ายมาให้หมายเลข 18นะคะผู้เล่นที่10
ครูส 3คะแนนก็ไม่ได้อีกครับโอ้โหนี่ แป้นไม่เป็นใจเลยครับห่วงเหิงนิดมาหนีหมดครับ ลงด้านพงศ์นพพรออกมานะครับ กัน ขึ้นมาสวยมากครับ
2 point by number 17.
ฟิลิปส์ ก็ ยังทำคะแนนได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ในตอนนี้ 45-28 ไผ่พงศ์โสรส ลองส่อง3คะแนนครับสวยมากครับ 30-45ครับ
คะแนนค่ะลูกนี้นะคะโดยผู้เล่นหมายเลข77โสรสสุนทรสิริ
ครับ
ทำให้สกอร์ตามมาเป็น 31-45 ค่ะ
อายุยังน้อยนะฮะแต่วันนี้เล่นด้วยความมั่นใจนะฮะ
ครับ
ทำให้ได้คะแนนติดๆกันแล้ว
อนาคตไกลเลยนะครับโสรสสุนทรสิริวันนี้ พยายามที่จะส่อง3คะแนนบ้างเหมือนกันนะครับตรง
Rebound
พัน
and steal by number 41.
แต่ว่าไปมาแล้วไปเสียอีกลูกนี้เลยโดนส่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้
Rebound received number 24.
ครับ แวกาล่า ดีขึ้นครับเกมของ ทางราชบุรี SB Tiger ครับ โสรสจะพลิกเข้ามาลูกนี้ออกมา2ครับโรบินสันลูกนี้ยังติด
ค่ะ rebound บอลมาได้นะคะโดยหมายเลข 9
ไปติด ดรงพันธ์ มาที่ดรงพันธ์ครับ เอาแวกาล่า
จังหวะจ่ายไปให้ติดหมายเลข 9นะคะ
ออกมาที่ ดรันพงศ์คืนมาให้แบกาล่า เพื่อนขยับนะครับให้เพื่อนขยับ เปิดช่องไม่มีช่องเลยครับลูกนี้จะจ่ายไงครับจ่ายมาด้านในนะครับแล้วก็อาศัยความใหญ่แต่ว่าจ่ายมาจับไม่ดีเองครับโอ้โห ไปเสียบอลแบบ
เวลาควบคุมบอล
หมดเวลา shot clock นะฮะ
ไม่น่าเสียครับ
วินาทีนะคะ จึง
มีเวลาการครอบครองบอล 24 วินาทีนะฮะต้องชูตนะฮะ
เปลี่ยนการครอบครองบอลนะคะให้กับ ราชบุรี SB Tiger
ชูตไม่ทันนะครับหมดเวลา shot clock ก่อนนะครับ SB Tiger ก็จะได้ส่งลูกเข้ามาเล่นนะฮะ แต้มตอนนี้ เหลือมาไล่ตาม 14 คะแนนครับ
ครับ ดูเกมรับจะดีขึ้นนะครับในตอนนี้ราชบุรี SB Tiger อภัยพงษ์หลอกนะครับลูกนี้จ่ายใน แล้วจะแหวกขึ้นมาไปไม่ได้ครับให้มาที่ครูซขึ้นมา3คะแนนนะครับ
And
2คะแนนครับไม่ได้ครับ
2 point by number 18
ได้เพียงแค่2คะแนนเท่านั้น
ก็เป็นการลูกชูนะคะลูกนี้ค่ะได้ 2 คะแนน
ถ้า ร็อบบี้ครูซนี่ชูตได้นะฮะ ก็จะทำให้ความน่ากลัวของไทเกอร์นี่มีเพิ่มมากขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะ
ครับ วันนี้เนี่ยในช่วง2 quarter แรกเนี่ยครูซเล่นไม่ได้เลยนะครับแล้วดูครับลูกนี้ เอามาได้ครับความผิดพลาดเล็กน้อยนี่
Rebound and 2 point by number 17.
ถูกทางทิวนี่ลงโทษตลอดเลยนะครับ
ครับฟิลิปโจนส์นะฮะเซนเตอร์ร่างใหญ่ นะ2 เมตร 10นะฮะ
ครับสรถพยายามจะขึ้นไปลูกนี้ไม่ได้ครับแล้วจะมา
Rebound นะคะและเปิดฟ้าไปไกล ลูกนี้ค่ะ steal กลับมาได้นะคะ
ลูกนี้เข้ามา นะครับครู
เปลี่ยนการครอบครองมาที่ราชบุรี
สขยับหลอกเข้ามาแล้วก็จ่ายใน ลูกนี้
และเป็นการทำฟาวล์
เอา ไม่ได้ครับโอ้โห
เสียดายนะฮะ ถ้าลูกเมื่อกี้ลงไปนะจะได้แถมอีกลูกหนึ่งนะฮะ
เล่นจากทิวเจริญอักษร
ครับ
หมายเลข10ค่ะเป็นผู้ทำฟาวล์
ก็ หมายเลข 10นะครับเป็นคนทำฟาวล์นะครับ
เป็นฟาวล์เป็นครั้งที่ 3นะคะ
ก็คงจะรู้ฟอร์มดีนะฮะว่าไททัสโรบินสันนี่เป็นตัวอันตรายของ
นพพรแสงทอง ครับ
SCB Tiger นะฮะ
ครับ
ก็จะถูกประกบตลอดนะฮะ แล้วก็ดักทำฟาวล์ตลอด
เสียงพลาดไปค่ะ
ครับ แล้วประกบเนี่ยไม่ใช่ประกบแค่ double นะครับ3คนเลยครับ triple เลยนะครับบล็อกไม่ให้ขึ้น แต่จัสโรบินสันนะครับจะยิง คะแนนหนึ่ง ไม่ได้ครับโอ้โห
Rebound number 17.
ฟิลิปส์ให้มาที่เวการ่า3คะแนนตรงนี้ไม่ได้ครับติดนิดนึงยังแต่ว่ายิง rebound มาได้ครับ
Rebound กลับมานะคะทิวเจริญอักษร
สองพี่น้อง
กลับมาที่เวียหมายเลข 9 หลอกทำจังหวะยัดเข้าไปและชูลูกนี้ค่ะ2 คะแนน
อภิรมย์วิไลชัยนี่เหลือร้ายจริงและหลอกสวยมากครับลูกนี้ และเป็นดรันพงศ์นะครับทำได้สวยมากดรันพงศ์นี่มือเบอร์9นะครับขณะที่ ดรงพันธ์นี่เบอร์69ครูซครับครูซทำได้สวยมากครับครูซ
3 point by number 18.
เอาละครับคะแนนเริ่มจะขยับบ้างแล้วครับ
ค่ะก็มีการ ตักเตือนเล็กน้อยนะคะ จึงได้ทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่ะ
เปลี่ยนเอา เวการ่าออกครับ ทางทิวนะครับ แล้วก็เอาณัฐการเมืองบุญลงมาเล่นแทน แหวกเข้ามาเลยครับ
มีจังหวะค่ะและเปลี่ยนฝ่ายนะคะเข้าไปชูตลูกโทษขออภัยค่ะชูต2คะแนนนะคะ
สวยมากครับณรงค์พันธ์
โดยหมายเลข69
ครูซ จะเข้าไปยังไงครับตรงนี้อ้าวแม่
เตรียมมาได้นะคะเปิดฟ้าเบรกมา
ไปสะดุดครับแล้วเสียบอล แม่ แต่ว่า ไม่กล้า fast break ครับ
แล้วก็หลอกเพื่อนนะคะมา
ออกมาที่ฟิ ลิป3 คะแนน
ทำการชูต3คะแนนลูกนี้ยังไม่ลงค่ะ
ลูกนี้ไม่แม่นครับฟิลิปเนี่ย 3คะแนนนี่ไม่ชัวร์เลยครับ
rebound บอลกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
โซร สให้มาที่ครูซขยับหลอกนิดนึงจ่ายขึ้นมาแล้วก็โอ้โห
เข้าไปจ่ายมาให้เซ็นเตอร์และ
ขอยัดอย่างนี้สักทีฮะ
ด้วย
แม่ นานๆ จะมีสักครั้งหนึ่งครับทำได้สวยมาก
2 point by number 24 and foul by number 10.
พอ เดวิดนะฮะ
มีฟาวล์ด้วยครับ
โอ้โหเต็มเต็มเลยนะครับ
Fourth personal foul. Shooting on the line for one free throw by number 24.
สัด ใจนะฮะลูก นี้ ได้ แถมอีกหนึ่งแต้มนะฮะจะลงหรือไม่
Paul David. ทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่ะ ซึ่งจะได้ทำการชูลูกโทษนะคะอีกหนึ่งครั้งด้วยกัน
นพรแสงทองถูกเปลี่ยนนอนนะครับแล้วก็เอาธงชัยทิพยประไพนะครับลงมาเล่นแทนนะครับ ก็
1 point free throw.
พรเดวิดนะครับ
38-51 ครับ
ก็ยังถือว่าไม่ห่างนะครับถ้าเกิดว่า เกมลุกของทิวเนี่ยเกิดตื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยผมยังมองว่ายังจะมีโอกาสไล่ทัน <laughs> แต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ
เกมนี้ไล่ทันฮะ
ครับดูนะครับจะทำไงครับแต่ว่าลูกนี้แม่พยายาม fadeaway ครับเล่นยากไปหน่อยครับ
บอลได้นะคะเปิดฟ้าเบรกจ่ายมาและเป็นการทำฟาวล์ค่ะ
ก็เลยโอ้โห ลูกนี้ หนักไปหน่อยครับ ดรงพันธ์นะครับดรงพันธ์ต้องมาขอโทษเลยนะครับ
ฟาวล์นะคะโดยหมายเลข69ค่ะ
ก็
ก็เผชิญนะคะทำการออกสนามสักเล็กน้อยนะคะ
โดนประกบติดตลอดนะครับพร ไททัสโรบินสันนะฮะ ก็จะได้ชูต ลูกโทษ
ทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่ะหมายเลข 18เข้าและหมายเลข69ออก
อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ
เปลี่ยนเอาดรงพันธ์ออกนะครับ
และเนื่องจากเกมฟาวล์ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ เอาณัฐการเมืองบุญ
ผู้เล่น
เอา 18นะครับ
จึงจะได้ชูลูกโทษ2 ครั้งด้วยกัน
ธนาการศรีบุญเรืองนะครับลงมาเล่นแทน เยี่ยมครับ ทิตัสโรแมนสัน
ครับถ้าได้สักคะแนนหนึ่งนะฮะต่อไปนี้ก็ สนุกครับ แต้มจะหดมาเหลือแค่11คะแนน
ครับ นี่ครับเอาพรเดวิสกับโรบินสันลงมาเนี่ยเป็นตัวทะลวงนี่ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ
Rebound free throw by number 15.
กองเชียร์ราชบุรีเริ่มคึกคักขึ้นแล้วนะฮะ
ครับ 45-11 นะครับตามหลังอยู่11คะแนน รันพงศ์ ยังเจาะเข้าไปไม่ได้ครับ ต้องมาเซตบอลกันใหม่ รันพงศ์3คะแนนลูกนี้แม่
Rebound number 24.
rebound บอลไม่ได้ครับ ลูกนี้พยายามจะชิงจังหวะตัดอ้าวแล้วไปทำบอลออกเองหรือเปล่า
เปลี่ยนการครอบครองบอลนะคะมาที่ทีมสโมสร
ว้า อภัยพงศ์บอกมาตีมืออย่างนี้เนี่ยทำไม
เหลือเวลา2 นาที10 วินาที
มีค้อนนะฮะมีค้อนหน่อย
มองหน้าผู้ตัดสินเลยครับ พี่แกเก่ามากครับ
ครับครับ
ภัยพงศ์เนี่ย ครับหลอกสวยขึ้นมาเอาลูกนี้แม่ใส่ไปในล้นไปหน่อยครับไม่ได้ครับ
Rebound number 15.
แล้วจะ มาเล่นเร็ว ครูสแวร์เข้ามาจ่ายอ้าวฟาวครับ
เกิดการนับฟาวนะคะ ผู้เล่นจากทีมสโมสรหมายเลข15ขอเชิญเจ้าหน้าที่ทำการลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ธงชัยนะครับธงชัยไปทำฟาว
เช่นเคยค่ะเนื่องจากฟาวทีมครบเป็นที่เรียบร้อยนะคะจึงจะได้
เดี๋ยวมัน
เวลายังเหลืออีก
ชูตโทษ2 ครั้ง
ครับ
พอสมควรทีเดียวนะฮะถ้าเก็บลูกโทษได้นี่
Shooting number 1 for 2 free throw by number 18
จะเหลือ9คะแนนนะฮะ
Robbie Cruz.
ครับ ใน quarter ที่3นี่เหลืออีกประมาณ1นาทีกับ53วินะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยยิงไม่ชัวร์เลยนะครับ free throw ของครูซ1แต้มก็ไม่ได้2แต้มก็ไม่ดี <laughs> วันนี้เป็นอะไรครับครูซ ดูครับ ดูครับล้นอีก
Rebound โดยหมายเลข9นะคะ
ดูนะครับนักบาสนี่มันเป็นวันนะครับวันนี้แบบบางวันก็เล่นดีดีนะครับบางวันก็ไม่เป็นใจเลยครับวันนี้ อะไรไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับให้กับทางโรเบิร์ตครูซลองยิงโอ้ดูนะครับเนี่ยคนนี้นานๆลงมาครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นใจครับโอ้ยิงดีครับธงชัยเทพยประภัยครับ
และเป็นฟาวล์คะแนนของทีม หมายเลข 15 ธงชัยทิพยประภัย
3คะแนนนะครับธงชัย
โสรสจะไปไงดีครับ เจอกันเอาไว้ครับโสรสพลิกเข้ามาได้แต่ว่าเจอ2เลยครับจ่ายนายเข้ามาครับลูกนี้พลิกเข้ามาจะยัดโอ้โห
โอ้ย
แม่นี่ครับโอ้โห เจอบล็อกสวยมากครับฟิลิปส์ ฟิลิปส์3คะแนนลูกนี้ติดห่วงครับ
Rebound number 15. 1 minute in third quarter.
ไผ่พง เหลือเพียงแค่56วิเท่านั้นเองครับครูซ ออกมาเจ้า มา
Rebound โดยหมายเลข 18ค่ะ
ดึงกลับมาใน fadeaway นะครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ได้ครับ
ตอนนี้ค่ะเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะใน quarter ที่ 3
ธนาการ ลูกนี้ต้องคืนนะครับให้ณัฐกรจ่ายในมานะครับลูกนี้จะไปไงดีครับฟิลิปเอ้า เกือบจะพลาดครับ อย่างได้ครับลูกนี้แหวกเข้ามาครูซไปทำฟาวล์
ก็เป็นการทำฟาวล์นะคะโดยหมายเลข18 Foul card number 18 second personal foul
เวลาเหลือ 30 วินาทีครับ
ลูกนี้เป็นสองบอลนะคะ
ครับ
เหลือเวลา 30 วินาที
เปลี่ยนเอาหมายเลข2ลงมานะครับทางราชบุรี SB Tiger นะครับ รณกรจงประสิทธิผล คลองบอลอยู่นะครับตอนนี้เน้นคลองบอลนะครับแต่ว่า shot clock ในตอนนี้เหลือ7นาที
เป็นการฟาวล์นะคะโดยหมายเลข15 Foul card number
ไปฟาวล์ครับธงชัยเทพเจ้าอภัย
15 first personal foul.
ครับ เอาเวการ่าเจอกับโซรสครับ นะครับตอนนี้
ช็อตเขาจะหมดแล้วนะครับ
นับนะครับ shot clock ใกล้แล้วครับเอาครับแหวกเข้ามาแล้วก็จ่ายต้องชกยิงครับ เอาครับได้ครับโอ้โห
ไปแล้วค่ะเวลาโดยหมายเลข15
ธงชัย สุดยอดจริงๆครับ ดูครับยิงมาเหมือนกันครับครูซไม่ได้ครับโอ้โห quarter ที่3 ครับ
Third quarter ก็หมดเวลาใน quarter ที่3ลงไปนะคะ
56-40 ครับ ทางทิวเจริญอักษรนำอยู่ครับ
และทางทิวเจริญอักษรนะคะอย่างเป็นฝ่ายนำสโมสร
ก็ เป็นการพลิกนะฮะจากแทนที่ว่าทาง
ราชบุรี SB Tiger ด้วยสกอร์